เปิดโลกเวตาลตอนภาพมายา ในป่าช้าผีดิบที่เวตาลพำนักอยู่บนกิ่งอโศกนั้น เต็มไปด้วยเปลวไฟที่แลบเลียอยู่บนจิตกาธานที่ใช้เผาศพ เปลวอัคคีอันร้อนแรงวูบวาบดังราวกับลิ้นของรากสด ที่ตวัดไปมาในการเสพเนื้อมนุษย์สดๆ แต่ภาพอันน่าสะพรึงกลัวดังกล่าวนั้นหาได้ทำให้พระราชาทรงหวาดกลัวไม่ ขณะที่ทรงดำเนินฝ่าไปจนถึงต้นอโศก และในที่สุด ที่สุสานผีดิบนั่นเอง โดยไม่คาดฝัน พระราชาประสบภาพอันน่าเกลียด มีทั้งศพของบุคคลต่างๆหน้าตาประหลาดคล้ายคลึงกันแขวนอยู่บนกิ่งไม้เหมือนกับตัวเวตาลนับร้อยนับพันห้อยอยู่ พระเจ้าตริวิกรมเสนทอดพระเนตรเห็นแล้วทรงรำพึงในพระทัยว่า นี่มันอะไรกัน หรือว่านี่เป็นภาพมายาที่เวตาลเนรมิตขึ้น เพื่อจะถ่วงเวลาเราเล่น แล้วเราจะต้องเสียเวลาสักเท่าไหร่ จึงจะหาได้ถูกต้องว่าศพไหนคือเวตาลตัวจริง ถ้าเราจะต้องเสียเวลาทั้งคืน เราก็คงจะทำภารกิจให้เสร็จไม่ได้ ถ้าอย่างนั้น เราก็จะต้องเข้ากองไฟเสียดีกว่าแทนที่จะทนรับความอัปยศเพราะเรื่องอย่างนี้ ฝ่ายเวตาลเมื่อทราบว่าวาระน้ำจิตของพระราชาเช่นนี้ ก็มีความพอใจในความกล้าหาญมานะเด็ดเดี่ยวอย่างยิ่ง จึงคลายมายาเวททั้งปวง ทำให้พระราชาแลเห็นตัวจริงของตน คือเวตาลที่เป็นซากศพแขวนอยู่บนกิ่งไม้แต่เพียงผู้เดียว ในขณะที่รูปมายาทั้งหลายอันตรธานหายไป พระราชาทรงปลดเวตาลลงจากกิ่งอโศกเอาพาดพระอังสาแล้วเสด็จกลับไปตามหนทางเดิม ขณะที่มาตามทางเวตาลก็กล่าวกับพระราชาว่า พระราชาความเข้มแข็งของพระองค์เป็นที่น่าสรรเสริญอยู่ ถ้ากระไรลองฟังนิทานของข้าอีกสักเรื่องหนึ่งเป็นไง เรื่องมีอยู่ว่า มีนครอันงดงามแห่งหนึ่งบนโลกนี้ชื่อนครอุชยินี เมืองนี้จะงามเป็นรองก็แต่นครโภควดีของวสุกรีนาคราช และนครอมรวดีของพระอินทร์เท่านั้น ซึ่งพระศิวะผู้ทรงเล่นพนันกับพระคารีเทวีได้ทรงเลือกเป็นที่ทรงพระสำราญร่วมกันในโลก เพราะนครอุชยินีนั้นงามยิ่งกว่างามเลิศยิ่งกว่าเลิศ ในพระนครนี้มีสิ่งบันเทิงใจนานาประการ ซึ่งผู้มาเยือนที่มีเกียรติยศเด่นหรือฐานะร่ำรวยเท่านั้นที่จะถูกต้อนรับเป็นอย่างดี ณที่นี้สิ่งที่สวยงามคือนารี สิ่งที่โค้งสลวยคือคิ้วเรียวงามเหมือนจันทรากลาหรือเสี้ยวพระจันทร์ สิ่งที่กลอกกลับไปมาเนืองนิดก็คือเนตรดำขลับอันเหลือบชะไม้ของผองพทู สิ่งที่ดูมืดก็คือราตรี สิ่งที่คดงอไปมาได้ก็คือบทกวีนิพนธ์อันมีหลายแง่ของกวี สิ่งที่เห็นบ้าคลั่งคือคชสารเมามัน สิ่งที่เป็นความเย็นเยือกก็คือมุกดามณีน้ำจันทร์และดวงจันทร์ ในเมืองนั้น มีพราหมณ์ชำนาญเวทอยู่คนหนึ่ง ชื่อเทวสวามินผู้กระทำยัชยพิธีสังเวยเทพมามากมายหลายครั้ง และพราหมณ์ผู้นี้มีความร่ำรวยมหาศาล ด้วยสินทรัพย์นับไม่ถ้วนเป็นที่เคารพยกย่องของพระราชาแห่งแว่นแคว้น ผู้มีพระนามว่า จันทรประภะ ในกาลต่อมา พราหมณ์เทวสวามิน มีบุตรชายชื่อจันทรสวามิน ผู้ซึ่งได้เล่าเรียนศิลปวิทยาเป็นอันมาก เมื่อจำเริญวัยเป็นหนุ่มฉกรรจ์ แต่เขาก็หานำวิชาไปใช้ประโยชน์ กลับหลงไหลมัวเมาในการพนันอย่างหามรุ่งหามค่ำ คราวหนึ่ง พราหมณ์หนุ่มจันทรสวามินเข้าไปในบ่อนการพนันเพื่อจะเล่นการพนัน ทำให้เกิดการปั่นป่วนโกลาหลในบ่อนขึ้น เพราะนักการพนันในที่นั้น แลเห็นขาใหญ่มือระดับมหาเศรษฐีเข้ามาเล่นก็เฮกันเข้ามาดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น จันทรสวามินหนุ่มผู้มีเงินเต็มกระเป๋าพอย่างเข้ามาก็คุยโอว่า ไหนไหนใครในห้องนี้จะถูกข้าต้อนเหมือนแพะบ้าง ถ้าอยากเป็นก็เข้ามาเลย ข้านี่แหละจะทำให้หมดตัว ต่อให้มีทรัพย์ล้นโลกอย่างท้าวกูเวนเจ้านครอาลกาข้าก็ยังตุนแทบหมดตัวมาแล้ว พราหมณ์หนุ่มลงมือเล่นพนันสกาอย่างสนุกสนานด้วยความเหิมเกริม ไม่ช้าก็ถูกกินเรียบด้วยฝีมือของนักพนันยอดโกงในที่นั้น ชายหนุ่มเสียหมดทุกอย่างแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่นุ่งห่มอยู่ และเมื่อกู้ยืมเงินเจ้าของบ่อนมาเล่นแก้ตัวก็เสียหมดอีก ด้วยเหตุนี้พอถูกเจ้าของบ่อนทวงหนี้เจ้าชายจึงไม่มีอะไรจะให้ ทำให้เจ้าของบ่อนโกรธมากสั่งให้ลูกน้องจับจันทรสวามินนอนลงแล้วโบยด้วยหวายจนเป็นริ้วรอยไปทั้งตัว นอนสลบไม่ไหวติงเหมือนก้อนหินร่างที่นอนไม่กระดุกกระดิกของชายหนุ่มดูเหมือนคนตาย จนเวลาผ่านไปสองสามวันก็ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกแต่ก็ยังไม่กระดุกกระดิกตามเคย เจ้าของบ่อนเห็นแล้วก็โกรธมาก และกล่าวแก่พวกบริวารในโรงบ่อนและนักการพนันที่มาเล่นพนันเป็นขาประจำของบ่อนว่า เจ้าคนนี้พยายามใช้เล่ห์เหลี่ยมหลบเลี่ยงหนี้ บิดตะกูช่อฉนไปต่างๆเพราะฉะนั้นจงจับไอ้คนโสโครกนี้ไปโยนทิ้งที่บ่อแห้งซึ่งเป็นบ่อน้ำเก่าข้างนอกนั่น ข้าจะให้เงินแก่ผู้ที่ทำตามคำสั่งของข้าเป็นรางวัล เมื่อหัวหน้าบ่อนประกาศแก่นักพนันดังนี้ คนเหล่านั้นก็ช่วยกันแบกร่างจันทรสวามินเข้าไปในป่า มองหาบ่อน้ำเก่าที่ว่าก็ยังไม่พบ นักพนันผู้หนึ่งจึงพูดแก่พรรคพวกว่า เจ้าหนุ่มนี่มันตายแล้วจะต้องลำบากไปหาบ่อน้ำที่ไหนให้มันวุ่นวายเล่า เราปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ไปบอกนายบ่อนว่าเราโยนลงไปในบ่อแล้ว ทุกคนได้ฟังก็เห็นด้วยและตกลงทำตามคำสั่ง ด้วยประการฉะนี้ นักพนันทั้งหลายก็ทิ้งร่างของจันทรสวามินไว้ในป่า แล้วก็แยกย้ายกันกลับไป จันทรสวามินเห็นว่าปลอดอันตรายแล้วก็ลุกขึ้น และเข้าไปสู่เทวาลัยของพระศิวะ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆนั้น ชายหนุ่มค่อยพักฟื้นมีเรี่ยวแรงขึ้นบ้าง ก็รำพึงแก่ตัวเองด้วยความเศร้าใจว่า อนิจจาเพราะข้าไปหลงกลของไอ้พวกขี้โกงพวกนั้นแท้ๆ ข้าถูกมันหลอกต้มเสียจนป่นปี้จนไม่มีอะไรเหลือติดตัวเลย ข้าจะออกไปเดินที่ไหนได้เล่าในสภาพเช่นนี้ ร่างเปลือยเปล่าไม่พอ ยังรอยที่ถูกเฆี่ยนตีเต็มทั้งตัว และเปื้อนฝุ่นมอมแมมสกปรกเช่นนี้ นี่ถ้าพ่อข้าเห็นในสภาพเช่นนี้หรือญาติของข้ารวมไปถึงเพื่อนๆของข้าก็ตาม เมื่อเห็นข้าเข้าก็จะนึกอย่างไร เพราะฉะนั้นข้าจะหลบอยู่ในเทวาลัยตลอดทั้งวัน ถึงเวลากลางคืนค่อยออกไปหาอาหารมายาไส้พอประทังหิว ขณะที่เขากำลังตรึกตรองเรื่องความหิวและร่างกายที่เปล่าเปลือยอยู่นี้ พระอาทิตย์ก็ค่อนผ่อนคลายความร้อนแรงลงมา และกำลังสลัดผ้าพรที่นุ่งห่มคือนภากาศ ให้เคลื่อนคล้อยสู่อัสดงณหลังเขาอันไกลสุดขอบฟ้าจนลับดวงไปในที่สุด ขณะนั้นฤาษีประเภทปาสุบทซึ่งเป็นฤาษีพวกหนึ่งเป็นสาวกของพระปสุบดีหรือพระศิวะ ผู้เป็นใหญ่ในสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย ฤาษีผู้นั้นก็เข้ามาในเทวาลัย มีร่างกายอัญชโลมด้วยเถ้าถ่านกระดูกจากจิตกาธาน มีมวยผมมุ่นไว้ที่ศีรษะ มือถือสามง่ามด้ามยาวดูราวกับพระศิวะองค์ที่สอง เมื่อแลเห็นจันทรสวามินก็ถามว่า เจ้าคือใคร จันทรสวามินก็เล่าเรื่องให้ฟังโดยตลอด และก้มศีรษะแสดงความเคารพอย่างนอบน้อม ฤาษีเมื่อได้ฟังดังนั้นก็กล่าวด้วยความเมตตาว่า เจ้าหนุ่มเอ๋ยเจ้ากระเซาะกระเซิงมาถึงที่นี่ ซึ่งเป็นอาสมของข้าโดยไม่นึกไม่ฝัน จงเป็นแขกของข้าเถิด ลุกขึ้นไปอาบน้ำซะก่อนแล้วค่อยมากินอาหาร ซึ่งข้าภิกษาจารมาเมื่อเช้านี้ เมื่อฤาษีกล่าวดังนั้น จันทรสวามินก็กล่าวด้วยความเคารพว่า ท่านสาธุที่เคารพ ตัวข้าเป็นพราหมณ์โดยกำเนิด จะกินอาหารที่ท่านภิกษาจารมาได้อย่างไรกันเล่า เมื่อฤาษีผู้ใจดีผู้ชำนาญพระเวทมนตราได้ฟังดังนั้น ก็เดินเข้าไปในบรรณาสมนั่งลงเข้าฌานสมาธิ สักครู่หนึ่งก็เรียกรูปวิทยาให้ปรากฏ รูปวิทยานี้สามารถเนรมิตทุกสิ่งตามคำสั่งของผู้เป็นนายได้ทั้งสิ้น เมื่อปรากฏต่อหน้าฤาษีแล้วก็กล่าวว่า ท่านจะใช้ให้ข้าพเจ้าทำอะไรจงบอกมาเถิด ฤาษีจึงบัญชาว่า จงเตรียมของให้พร้อมสรรพเพื่อต้อนรับอาคันตุกะของข้า รูปวิทยาก็ตอบว่า ข้าจะทำทุกอย่างตามที่ท่านสั่ง ทันใดนั้นจันทรสวามินก็แลเห็นกนกนครปรากฏขึ้นต่อหน้า ประกอบกับอุทยานอันงดงามวิจิตร มีหญิงบาทบริจาริกาอยู่ในที่นั้นเป็นอันมาก หญิงเหล่านั้นเข้ามาใกล้จันทรสวามิน ดูแลด้วยความอัศจรรย์ใจเป็นล้นพ้น นางกล่าวว่าโปรดลุกขึ้นเถิดตามข้ามา จงบริโภคอาหารอร่อยให้เต็มที่ แล้วลืมความเหน็ดเหนื่อยลำบากกายเสียให้หมด นางเหล่านั้นพาชายหนุ่มเข้าไปในเมืองทองอาบน้ำให้และลูบไล้ด้วยผงจันหอม หลังจากนั้นก็ตกแต่งร่างกายของพราหมณ์หนุ่มด้วยภูษาภรณ์อันงามระยับ เสร็จแล้วก็นำจันทรสวามินไปยังอีกห้องหนึ่งณที่นั้นชายหนุ่มแลเห็นหญิงสาวผู้หนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าของบริจาริกาพวกนั้น นางมีความสวยงามทุกสัดส่วนจนหาที่ติมิได้ จนดูราวกับว่า พระธาดาพรหมเป็นผู้สร้างนางขึ้นมาเป็นสมบัติของโลกโดยแท้ และพระองค์ทรงลืมไปแล้วว่าพระองค์ทรงสร้างนางขึ้นด้วยสาระวิเศษสิ่งใดบ้าง นางลุกขึ้นอย่างกระฉับกระเฉงว่องไวเพื่อต้อนรับชายหนุ่ม และลงไปเชิญเขาให้ขึ้นมานั่งบนบัลลังก์ทองคู่กับนาง และชายหนุ่มก็ได้รับประทานอาหารซึ่งมีรสทิพย์ร่วมกับนาง กินหมากซึ่งมีรสชาติเหมือนผลไม้ห้าชนิด ในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น จันทรสวามินตื่นขึ้นก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในเทวาลัยพระศิวะ ไม่มีทั้งนครทองเทพธิดาหรือแม้แต่นางบาทบริจาริกาก็ไม่ได้ปรากฏมาให้เห็นอีก ทันใดนั้นฤาษีก็ออกมาจากอาสมด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม และถามชายหนุ่ม ได้ผ่านราตรีนั้นมาด้วยความสุขวิเศษหรือไม่ จันทรสวามินซึ่งยังมีอาการงงงวยจับต้นชนปลายไม่ติดก็ตอบว่า ข้าแต่สาธุผู้ประเสริฐ ด้วยความอนุเคราะห์ของท่าน ข้าพเจ้าหลับอย่างสุขสบายตลอดทั้งคืน แต่ในบัดนี้สิ เมื่อตื่นขึ้นมา นางฟ้าของข้าพเจ้าก็หายไปแล้ว ข้าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไรถ้าปราศจากนาง เมื่อฤาษีได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะด้วยอารมณ์ดี กล่าวปลอบใจว่า จงอยู่ที่นี่ต่อไปเถอะแล้วเจ้าจะได้พบสิ่งที่เจ้าปรารถนาทุกอย่างในคืนนี้ เมื่อได้ยินดังนั้นจันทรสวามินก็ตกลงจะอยู่ต่อไปอีก และด้วยความช่วยเหลือของฤาษี ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นและเป็นไปเหมือนคืนก่อน ทำให้ชายหนุ่มมีความสุขและเพลิดเพลินไปกับภาพมายาทุกคืน แต่ในที่สุดชายหนุ่มก็รู้ว่า สิ่งทั้งหลายที่เขาได้พบได้เห็นนั้น ล้วนเกิดจากมายาทั้งสิ้น ดังนั้นในวันหนึ่ง ด้วยชะตากรรมบันดาล ชายหนุ่มเข้าไปหาฤาษีและทำการประจบประแจงให้ฤาษีพอใจ แล้วกล่าวว่า ท่านสาธุชนขอรับ ถ้าท่านจะมีเมตตาสงสารข้าพเจ้าผู้เคราะห์ร้ายหนีมาพึ่งพาท่านเพราะไร้ที่พึ่งอื่นอีกแล้ว ขอจงท่านช่วยอนุเคราะห์แก่ข้าพเจ้า ช่วยสั่งสอนวิทยาคมอันยิ่งใหญ่นี้ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด เมื่อถูกรบเร้าหนักเข้า ฤาษีก็กล่าวว่า คนอย่างเจ้าเข้าไม่ถึงวิชานี้หรอก เพราะมันต้องกลับไปฝึกถึงใต้น้ำ และระหว่างที่ผู้ฝึกกำลังท่องมนต์อยู่ใต้น้ำ รูปวิทยานี้ก็จะสร้างภาพหลอนให้ปรากฏแก่เจ้า เช่นทำให้เจ้ารู้สึกเหมือนเกิดใหม่เป็นทารกแล้วเจริญวัยเป็นเด็กจากนั้นก็เป็นหนุ่มแล้วก็แต่งงาน ตัวของผู้ทำพิธีจะเกิดจิตหลอนว่าตัวเองมีลูกชายและลูกชายของเขาก็จะถูกหลอกให้เกิดความหลงผิดว่า เขามีเพื่อนที่เป็นคนดีอีกคนหนึ่ง และเป็นศัตรูอีกคนหนึ่ง ตัวเขาจะหลงลืมแม้กระทั่งชาติกำเนิดที่บอกให้รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่รู้แม้แต่ว่าตนกำลังร่ายมนต์ภาวนาเพื่อเข้าถึงวิชาอะไร ใครก็ตามเมื่อรู้สึกว่าเขาได้ภาคเพียรมาจนถึงยี่สิบสี่ปีแล้วก็จะกลับคืนสติตามเดิมด้วยมนต์ของอาจารย์ และจะมีกำลังจิตที่มั่นคงสามารถจดจำชีวิตของตนเองได้ และรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เกิดจากมายา และถึงแม้ว่าเขาจะตกอยู่ในอิทธิพลของมายา เขาก็รู้จักมันดีที่สุด เขาได้เข้าถึงกองไฟซึ่งเผาไหม้ภาพมายาเหล่านั้นและสำเร็จวิทยาที่ต้องการในที่สุด หลังจากนี้เขาจะขึ้นมาจากน้ำและได้เห็นความจริงในที่สุด แต่ถ้าศิษย์ผู้แสวงหาวิชานั้นยังไม่สามารถบรรลุถึงวิทยาอันสูงสุดได้ ทั้งๆที่ข้าได้ทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ข้าก็ต้องพลอยสูญสิ้นไปด้วย บัดนี้ข้าว่าเจ้าก็ได้วิทยาที่ข้ามีจนหมดสิ้นแล้วจะรีรออยู่ทำไมเล่า จงรู้เถอะว่าวิทยาของข้าไม่มีวันตาย เจ้าตระหนักดังนี้แล้วจงมีความยินดีเถิดว่า ความสุขสมปรารถนาของเจ้านั้นก็จะไม่สูญสิ้นเช่นกัน เมื่อฤาษีกล่าวดังนี้แล้ว จันทรสวามินก็ยืนยันว่า ข้ารับรองว่าข้าสามารถทำทุกสิ่งได้ตามใจปรารถนา ท่านอย่ากังวลไปเลย อย่างไรก็ดีรูปวิทยานั้นเป็นสิ่งที่ได้ยากได้รับแล้วก็ปกครองยากบังคับยาก เมื่อพลังจิตของผู้ฝึกยังไม่เข้มแข็งถึงที่สุดรูปวิทยาก็หนีไป ต้องฝึกกันต่อไปอีก ในกรณีของจันทรสวามินก็เช่นเดียวกัน ฤาษีผู้เป็นอาจารย์รู้วาระน้ำจิตของลูกศิษย์ดีว่ายังไม่แกร่งเพียงพอที่จะผจญมายานี้ได้ถึงที่สุด จะถูกหลอกล่อต่อไปอย่างน้อยก็ระยะหนึ่ง ป้าสุบทนักพรตคิดดังนั้นแล้วก็เดินไปยังฝั่งแม่น้ำและกล่าวแก่พราหมณ์ผู้เป็นศิษย์ว่า ลูกเอ๋ย ขณะที่ร่ายมหามนตรานี้แล้วเจ้าก็จะพบกับมายาอันเป็นภาพลวงตาลวงใจ ทำให้เกิดความสงสัยและเข้าใจไปต่างๆนานาเพราะฉะนั้นข้าจะคอยส่งกระแสจิตตรวจดูเจ้าตลอดเวลา เมื่อเกิดติดขัดอันใดข้าจะช่วยแก้ไขให้เจ้าอยู่บนฝั่งแม่น้ำนี้ตลอดเวลา เมื่อจอมนักพรตกล่าวดังนี้แล้วก็นั่งลงสำรวมจิตตั้งสมาธิยังจิตใจให้บริสุทธิ์คอยท่าอยู่เพื่อติดตามจันทรสวามินต่อไป ซึ่งฝ่ายจันทรสวามินก็ชำระล้างหน้าให้บริสุทธิ์และอมน้ำบ้วนปากหลายครั้งจนสะอาดเรียบร้อย เสร็จแล้วพราหมณ์หนุ่มก็เข้ามากระทำนมัสการต่อผู้เป็นอาจารย์ด้วยความเคารพ แล้วก็โผลงสู่แม่น้ำดำดิ่งสู่ก้นแม่น้ำทันที เมื่อเขาร่ายมหามนตราอยู่ใต้แม่น้ำนั้น เขาก็เห็นภาพมายาปรากฏขึ้น ทำให้เขาลืมชาติกำเนิดของตนเองสิ้น เขาเห็นภาพตนเองในชาติกำเนิดใหม่ว่า เขาเป็นคนที่เกิดอยู่ในเมืองเมืองอื่นที่เขาไม่รู้จัก เป็นลูกของพราหมณ์คนหนึ่ง และตัวเขาเองก็ค่อยๆเจริญวัยขึ้นทีละน้อย ในที่สุดเขาก็ได้สวมยัชโยปวีตะสายธุรัมมงคลอันแสดงถึงการเป็นพราหมณ์เต็มตัว และเขาได้ศึกษาคัมภีร์พระเวทตามประเพณีพราหมณ์ด้วย จากนั้นก็แต่งงานมีภรรยามีชีวิตเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างตามฐานะของคนที่แต่งงานแล้ว ในกาลต่อมา เขาก็มีบุตรชายคนหนึ่งและเขายังอาศัยอยู่ในเมืองนั้นวุ่นวายด้วยธุรกิจทำมาหากิน เลี้ยงดูลูกชายที่แสนรักและภรรยาที่แสนดีแวดล้อมด้วยพ่อแม่ญาติและบริวารทั้งปวง ในขณะที่เขาดำรงชีวิตอยู่ตามภาพมายานั้นเขาก็เหินห่างจากความจริงคือชีวิตแท้ๆซึ่งเขาเคยมีอยู่ นักพรตผู้เป็นครูซึ่งส่งกระแสจิตตามไปควบคุมโดยใกล้ชิด ไม่ให้เขาอยู่ในวังวนมายาที่ทำให้ห่างเหินไปจากความเป็นจริงทุกที ทันใดนั้น จันทรสวามินก็ตื่นจากภวังค์ในทันทีเพราะกระแสจิตของผู้ที่เป็นครูเข้าคุมอยู่โดยเข้มงวด ทำให้เขาได้สติกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง และรู้ว่าแท้จริงสิ่งที่เขาพบผ่านมาเมื่อครู่ยามนั้นหาได้มีจริงอยู่ไม่ เขาเห็นและรู้สึกไปเองโดยห้วงมายาโดยแท้ การหลุดจากมายาทำให้เขาคิดว่าตัวเองสำเร็จแล้วหลุดพ้นแล้วบังเกิดความกระหายที่จะเข้าสู่กองไฟเพื่อหวังวิทยาอันสุดยอดในทันที แต่เขาก็ถูกห้อมล้อมมารุมมาตุ้มด้วยเพื่อนอาวุโสและเจ้านายรวมทั้งวงศาคณาญาติ ผู้พยายามจะกีดขวางความสำเร็จของเขา แต่อย่างไรก็ดีแม้ว่าคนเหล่านั้นจะใช้วิธีการหลอกล่อเขาสักเพียงไรก็ไม่สำเร็จ ผลสุดท้ายหลังจากถูกเกลี้ยกล่อมให้เคลิ้มกับการไปสู่สวรรค์เพื่อความบันเทิงสุขนิรันดรณที่นั้น ชายหนุ่มก็ยินยอมพาคนเหล่านั้นไปสู่ฝั่งแม่น้ำและตระเตรียมกองไฟใหญ่นั้น จันทรสวามินแลไปก็เห็นบิดามารดาผู้ชราของตนและภรรยาพร้อมที่จะเข้าสู่กองไฟด้วยความโศกเศร้า และบรรดาลูกๆก็ร้องกระจองงองแงกันไปหมด ในความสับสนของเหตุการณ์อันเกิดขึ้นจากมายานี้ ชายหนุ่มกล่าวแก่ตนเองว่า อนิจจาเอ๋ย บัดนี้ญาติพี่น้องของเราทั้งหมดกำลังจะตายถ้าเราเข้าสู่กองไฟ และเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำมั่นสัญญาของพระอาจารย์จะจริงหรือไม่ จะทำให้เราเข้ากองไฟด้วยอย่างนั้นหรือ หรือว่าเราจะไม่เข้าดีกว่า แต่คิดไปคิดมาคำมั่นสัญญาจะผิดได้หรือ เพราะเท่าที่ท่านสั่งไว้ให้เป็นไปตามขั้นตอนมันก็ถูกอย่างที่ท่านว่า เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นสมจริงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้ากองไฟละ เมื่อพราหมณ์จันทรสวามินไตร่ตรองได้โดยตลอดแล้วก็เดินเข้าไปในกองไฟ ทันทีที่เขาเข้าไปในกองไฟ ชายหนุ่มก็รู้สึกประหลาดใจมาก ไฟนั้นแทนที่จะร้อนแรงผลาญร่างกายดังที่คิดไว้ กลับเย็นยะเยือกดังหิมะ เขาก็ผลุดจากแม่น้ำทันที และมายาทั้งปวงก็ถึงจุดอวสาน ชายหนุ่มรีบเดินไปตามฝั่งแม่น้ำเพื่อหาอาจารย์ ในที่สุดก็แลเห็นฤาษีปาสุบบทนั่งอยู่ริมน้ำ ก็เดินเข้าไปปลดตัวและกราบแทบเท้าอาจารย์ และเมื่อผู้เป็นอาจารย์ซักถามเขาก็บรรยายให้ทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้นจากมายาทุกสิ่งทุกอย่าง และจบลงด้วยเรื่องไฟเย็น เมื่อได้ฟังดังนี้ผู้เป็นอาจารย์ก็กล่าวแก่เขาว่า ลูกเอ๋ย ข้าเกรงว่าเจ้าจะทำอะไรผิดตอนร่ายมหาเวทเสียกระมัง หาไม่แล้วไฟจะเย็นสำหรับเจ้าได้อย่างไร ปรากฏการธรรมชาติที่ปรากฏแก่เจ้าในการแสวงหารูปวิทยานั้นต้องผิดพลาดแน่ๆเมื่อจันทรสวามินได้ยินคำวิพากษ์ของอาจารย์ดังนั้นก็ตอบว่า สาธุขอรับข้าพเจ้าแน่ใจว่าไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ปาสุบทผู้เป็นอาจารย์เห็นว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรผิดความคาดหมายอยู่ จึงตั้งใจจะสืบสวนเพื่อให้แน่ใจอีกครั้ง จึงตั้งสมาธิเพ่งรูปวิทยาให้ปรากฏในฌาน แต่รูปวิทยาไม่ปรากฏทั้งอาจารย์และศิษย์ ดังนั้นทั้งสองคน ก็ได้ประจักษ์ว่ารูปวิทยานั้นหนีไปแล้ว ทั้งสองก็เดินคอตกกลับไปอย่างสิ้นหวัง เมื่อเวตาลเล่าเรื่องจบลงก็ตั้งคำถามต่อพระเจ้าตริวิกรมเสน หลังจากที่ทูลเตือนพระราชาให้ตระหนักถึงเงื่อนไขที่ให้ไว้ต่อกันมาก่อนว่า โอ้พระราชาขอได้โปรดแก้ปัญหาให้ข้าหน่อย ทรงเฉลยมาสิว่า ทำไมรูปวิทยาจึงสูญหายไปจากคนทั้งสอง ในเมื่อเขาร่ายมหาเวทอยู่อย่างถูกต้องตามที่บรรยายไว้ทุกประการ เมื่อพระวีรกษัตริย์ได้ฟังคำถามของเวตาลเช่นนั้นก็ตอบว่า ข้ารู้เจ้าจอมขมังเวทเจ้ากำลังหลอกล่อให้ข้าเสียเวลาเปล่า แต่เอาเถอะข้าจะตอบเจ้า คนเราจะถึงความสำเร็จเพราะการประกอบพิธีรีตองที่ถูกต้องเพียงใดอย่างเดียวก็หาไม่ ดังนั้นเว้นไว้เสียแต่ว่าจิตของเขาจะมั่นคงเด็ดขาด และอยู่ในความกล้าหาญอันไร้มลทินโทษโดยสิ้นเชิง ความไม่ยั้งรีรอในการตัดสินใจให้แน่วแน่ปราศจากความกวัดแกว่งไม่แน่นอน ถึงแม้ครูของเขาจะส่งพลังจิตไปช่วยแล้วก็ตาม ดังนั้นมหาเวทที่เขากำลังร่ายอยู่จึงไม่ทำให้เขาได้บรรลุความสำเร็จ ส่วนครูของนักเรียนสูญเสียอำนาจในการควบคุมมายาที่เกิดขึ้น ทั้งนี้เพราะเขาให้สิ่งที่ดีต่อคนที่ไม่สมควรจะได้รับ เมื่อพระราชาทรงอธิบายดังนี้ เวตาลผู้ยิ่งใหญ่ ก็ละจากพระอังสาของพระราชาทันที ด้วยมนเวทที่กำบังสายตาไม่ให้ใครเห็นกลับคืนสู่สำนักของตน ทำให้พระราชาต้องเสด็จกลับไปจับตัวมันอีกครั้ง